Solar Roof หลังคาเชื่อมต่อโครงข่ายผิดระเบียบการไฟฟ้าเพิกถอนได้ ปัจจุบันประเทศไทยเราก็ผู้ใช้ไฟเนี่ยก็มีการติดตั้ง Solar Roof หลังคาเยอะเพราะว่าเราต้องการประหยัดค่าไฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราติด Solar Roof หลังคาเพื่อที่จะผลิตไฟฟ้าทั้งใช้เอง หรือบางทีก็ขายไฟให้กับการไฟฟ้าด้วยนะครับ โดยที่ผู้ใช้ไฟเนี่ยสามารถที่จะขายไฟให้กับ การไฟฟ้าโดยสมัครเข้าร่วมโครงการโซล่าร์ภาคประชาชนได้ แต่การที่ผู้ที่ติดตั้ง Solar Roof หลังคาจะเชื่อมต่อระบบ Solar Roof เข้ากับโครงข่ายของการไฟฟ้าเนี่ยแต่ว่าการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็มีระเบียบการเชื่อมต่อโครงข่ายของการไฟฟ้า การที่มีระเบียบเชื่อมต่อระบบโครงข่ายไฟฟ้าเนี่ย นะครับก็เพื่อความปลอดภัยของระบบไฟฟ้าแล้วก็ความมั่นคงเสถียรภาพของระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้า โดยระเบียบที่ ผู้ที่ติดตั้ง Solar Roof หลังคาต้องปฏิบัติเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่ 2 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือขนาดของ Solar Roof หลังคาก็ต้องเป็นไปตามข้อกำหนดของ ระบบเชื่อมต่อโครงข่ายไฟฟ้า ซึ่งถ้าเราจะขายไฟให้กับการไฟฟ้าเนี่ยนะถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัยที่ซื้อไฟแบบ single phase 220 โวลต์เนี่ยก็สามารถที่จะติดตั้ง Solar Roof หลังคาได้ไม่เกิน 5 กิโลวัตต์ ส่วนผู้ใช้ไฟที่ซื้อไฟแรงต่ำจากการไฟฟ้าในระบบ 3 เฟส 4 สาย 380 โวลต์ก็สามารถที่จะติดตั้ง Solar Roof หลังคาได้ไม่เกิน 10 กิโลวัตต์ ส่วนข้อที่ 2 ที่ระบบเชื่อมต่อโครงข่าย ของการไฟฟ้าเนี่ยระบุไว้ก็คือว่า ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยต้องผ่านคุณสมบัติของการไฟฟ้า ซึ่งตัวอินเวอร์เตอร์ทำหน้าที่ในการแปลงแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงที่ Solar Roof ผลิตได้แปลงเป็น ไฟฟ้ากระแสสลับแล้วก็ส่งเข้าเครือข่ายของการไฟฟ้าให้การไฟฟ้าเอาไปขายต่อได้ รายละเอียดคุณสมบัติของอินเวอร์เตอร์เนี่ยต้องผ่านการทดสอบอะไรบ้างถึงจะผ่านข้อกำหนดของการไฟฟ้าเนี่ยก็มีทั้งการทดสอบเรื่องแรงดันไฟฟ้ามีการทดสอบเรื่องฮาร์โมนิกมีการทดสอบเรื่องกระแสไฟฟ้า รายละเอียดต่างๆเนี่ยมีจำนวนมาก ผมจะลงรายละเอียดเป็นไฟล์ ว่าระเบียบ การเชื่อมต่อโครงข่ายของการไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในเพจของ Facebook Zero Energy ทุกๆคนสามารถที่จะไปอ่านได้ว่ารายละเอียดของการเชื่อมต่อโครงข่ายของการไฟฟ้าเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นผู้ที่ติดตั้ง Solar Roof หลังคาแล้วก็จะเชื่อมต่อโครงข่ายของการไฟฟ้าก็จะต้องศึกษาระเบียบของการไฟฟ้าให้ดีเราสามารถที่จะใช้งานได้อย่างถูกต้องและก็ถูกระเบียบ ถ้าคุณสนใจสาระดีๆแบบนี้คุณสามารถที่จะติดตามได้ที่เพจ Facebook Zero Energy Line @EM Group แล้วก็เว็บไซต์ emgroup.co.th